มื่ออยู่ๆผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่โรงเรียนเจ้าออส่งข้อความมาหาใบแล้วขอเชิญให้ไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อนเจ้าออรีบจัดไปค่ะ ตอนแรกก็แอบตกใจคิดว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นใบก็รีบบึ่งรถไปรับเจ้าออเลยค่ะยายตัวเล็กเนี่ยก็เพิ่งกินเมลิสเสร็จพอดี และพรุ่งนี้ก็จะงานปาร์ตี้แล้วพวกเราต้องรีบกันแล้วค่ะ
รู้ไหมวันนี้เราจะทำอะไร
อะไรอ่ะ
เอ้ามีคนลืม
รู้ไหมว่าเราจะทำอะไร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
วันนี้เราจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้อิงกฤษเอาจะซื้อของขวัญวันเกิดอะไรให้อิงกฤษ
ไม่อยากจะซื้อสมุดระบายสีลงสี
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อกันห้ามเสียงดังเดี๋ยวอิงกฤษได้ยิน
มันยังมีกลับบ้าน
โอเค
ไอเราก็กระซิบกระซาบกลัวเพื่อนจะได้ยินแต่ที่ไหนได้ เพื่อนกลับบ้านไปนานแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีเพื่อนออกมาส่งเจ้าออด้วยนะน่ารัก ในส่วนของของขวัญวันเกิดเพื่อนเจ้าออเนี่ยวันนี้เราก็จะไปดูกันที่เออเบนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยสมุดระบายสีเยอะพอเข้ามาข้างในก็โอ้โหทุกคนของคริสต์มาสมาเต็มเลย แล้วก่อนที่เราจะไปดูของขวัญวันเกิดให้อิงกฤษนั้น ทุกคนอยู่ๆใบกับเจ้าออก็มาเจอหมวกซานตาคลอสเต้นได้ ทุกคนมันน่ารักมากๆเลยดูดิแล้วดูนะพอใบลองใส่มันตะมุตะมิมากมีให้เลือกตั้งสองแบบนะ เป็นทั้งหมวกซานต้าแล้วก็เป็นต้นคริสต์มาส แต่เดี๋ยวนะ เราจะมาดูของขวัญวันเกิดให้อิงกฤษไม่ใช่หรอ โอ้ย ไปค่ะ เราอย่าออกนอกภารกิจ และแล้วเราก็มาถึงโซนของเล่น แล้วตรงนี้ก็ท่าดาทุกคน นี่ไงสมุดระบายสีเต็มเลย เอาออกก็นั่งเลือกไปสักพัก มีทั้งเป็นรูปคนรูปเจ้าหญิงรูปสัตว์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายว่าแต่เจ้าออจะตัดสินใจเลือกอันไหนไปให้เพื่อนกันนะ แล้วในที่สุดนางก็เลือกอันนี้มาค่ะ เป็นสมุดระบายสีรูปเจ้าหญิงต่างๆ แล้วเจ้าออก็เลือกสีเองด้วยนะทุกคนดูสิออบอกว่าอิงกฤษเนี่ยจะฟินและ4 ขวบก็เลยต้องซื้อสีเทียนไปค่ะ เพราะว่าสีเมจิกอาจจะยังไม่เหมาะ ในส่วนของกระดาษห่อของขวัญนั้น ไปดูสิว่าเจ้าออจะเลือกอะไร แล้วสุดท้ายนางก็หยิบกระดาษสีชมพูรูปม้ายูนิคอร์นมาตัดภาพมาที่การ์ดของขวัญ เจ้าออก็เลือกเจ้าหญิงลายนี้มานะคะ ดูสิดูสิน่ารักสุดๆไปเลยอะไปค่ะ แล้วก็ได้เวลาห่อของขวัญให้อิงกฤษกัน งานนี้ใบก็มีช่วยเจ้าออเล็กน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็อยากให้เจ้าออทำเอง แล้วนี่ก็จะเป็นครั้งแรกกับการห่อของขวัญของเจ้าออให้เพื่อนเจ้าออเนี่ยก็ตั้งใจทำสุดๆไปเลยค่ะ นางตื่นเต้นมากๆสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะมาถึงงานวันเกิดจะออกมาในรูปแบบไหนนะ แล้วจะมีเด็กมาเยอะไหม ยังไงก็หวังว่าอิงกฤษจะชอบของขวัญของพวกเรา แล้วตอนนี้เจ้าออของเราก็ทำการห่อของขวัญเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ใบก็นั่งเขียนการ์ดให้อิงกฤษอยู่ค่ะ ส่วนเจ้าออเนี่ยก็เอาสติกเกอร์มาแปะ นางตั้งใจทำสุดๆไปเลย มีตกแต่งในการ์ดเพิ่มด้วยของขวัญเสร็จยัง เย้มาขอดูหน่อย ว้าวเป็นไง สุดท้ายอดใจรอให้ถึงงานวันเกิดพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว